Yeah พูดมากเย็ดแม่สัตว์ ตอนนี้ก้าวร้าวใช่ ฮะ ก็หนุ่ยพูดมากอะทำไมมันคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกบ้ายัดแม่ต้องโดนตีนกูลูบหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ้องเขาเนี่ยถึงตากูเล่นบ้างเก็บปามกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องแล้วโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตรงกลัวคุยอะไรอะขอพี่กูหกล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหมบาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอสัตว์มึงไม่ได้ดังเพราะเพลงมึงดังเพราะด่าคนอื่นอ๋อ วิวกูวันละล้านเฉลี่ยมึงวันละหมื่นอ๋อก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึงคุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ห่างกันคนละชาติแม่แรปไปดีทำไมต้องเอะอะทั้งวงการเขารู้มึงเกะกะโดนเด็กด่าอยากรู้มึงเจ็บปะอยู่หน้าเฟซทำไมชอบเหน็บอะที่มึงดิดก็ยังไม่เจ็บนะมีแบบแรงแรงกว่านี้ปะนี่ยังโอนมาแล้วนะคะที่มึงต้องการคืออย่างนี้ชา เสียแรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมารยาทอยากได้เพลงดิดกูเลยต้องปล่อยสัตว์หางออกมาอาละวาด คาเซ่คาเงะเดินแผ่นดินกัมปนาทกูอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่มึงต้องตายเป็นธรรมชาติเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาคอยฝากฝังมีมึงเป็นเหมือนพี่ชายแต่ว่าสุดท้ายมึงก็ยังหักหลังอ่าขอโทษนะนุ้ยไม่มีทางให้กลับหลังชีวิตมึงหลังจากนี้จะเป็นกูเองที่เป็นคนจัดสรรฮ่อมึงรู้กูไม่เคยอยากจะดิสไม่เคยอยากพิมพ์อยากโพสต์ไม่อยากอะไรเลยสักนิดกูรู้เป็นเกมของมึงที่มึงแค่อยากจะดังแค่อยากจะติดเพราะถ้าแค่มึงทำเพลงกากๆเดี๋ยวรัศมีกูกลบมึงมิด ฟริงปะมึงคิดให้ดีก่อนพูดถึงพระเจ้ามึงพูดถึงอิลสลิกกูถามจริงๆมึงเคยชนะเปล่า เจอพี่กูไม่ต้องมาโยพีทไอสัตว์เพราะพี่กูบอกมึงแม่ง yellow teeth ไอ้เหี้ย โถยนุ้ยทุย
สำหรับแบบว่า ลูกสมุนทั้งหลายนะผมอยากจะบอกว่าอยากจะแรปตามอยากจะอะไรเอาเป็นไอดอลด้านการแรปเนี่ยไม่มีผิดนะแต่นิสัยสันดานนะอย่าเอามาแค่นั้นเองนะและตอนนี้จะเปลี่ยนฝ่ายก็ยังไม่สายไปนะ เอ ดี ยินดีต้อนรับนะทุกคน เพราะคุณรู้อยู่แล้วใครชนะมาฟักอะ